สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ช่วงนี้สบายดีกันไหมคะ ช่วงนี้เด็กๆก็จะอยู่บ้านกันด้วยนะคะ จะพามาชมตะไคร้ ซึ่งวันนี้นำเสนอโดยน้ำเงินค่ะ น้ำเงินจะมากินตะไคร้ให้พี่ๆดู แต่จริงๆแล้วช่วงที่เขากินนะคะ เราถ่ายรูปให้เขาไม่ทันค่ะ เห็นรอยแหว่งๆนี่ก็เป็นฝีมือของน้ำเงินนะคะ ไข่มุกก็กินไปบ้างแล้ว ตะไคร้จะช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ กินไปเสร็จแล้วก็จะเกิดอาการอาเจียน น้ำเงินก็อาเจียนไปแล้วสองรอบนะคะ ในค่ำวันนั้น อาเจียนออกมาก็จะมีขนสีดำนะคะ ติดออกมา ก็เป็นเรื่องดีไม่ต้องแปลกใจค่ะ ไข่มุกก็ชิมไปบ้างแล้วนะคะ น้ำเงินจะเป็นแมวที่ชอบตะไคร้มาก อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเลียขนของตัวเองบ่อย แล้วขนเขาจะดำแล้วก็หนาหนามากเลยนะคะ นี่ก็พี่ทองสร้อยอยู่ด้านข้างนะคะ พี่ทองสร้อยยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทองเอกอยู่ด้านหน้านะคะ ทองเอกก็ชอบตะไคร้เหมือนกันค่ะ นี่ไงลงมาแล้ว ท่าทางจะกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆเชียร์ทองเอกหน่อย ทำยังไงต่อไป เมื่อกี้ทองเอกมากินตะไคร้นะคะ กำลังจะหาทางขึ้นข้างบนแล้วค่ะ ทองเอก ทองเอกกินอีกไหมลูก หืม กินอีกไหม เก่งจังเลย แมวแต่ละตัวก็ชอบกินตะไคร้ ดูพี่ทองเอกนะคะ กลางคืน ยังลงมาเลยค่ะ ประโยชน์สำหรับแมวนะคะ ก็คือว่าลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แมวบางตัวมีน้ำมูกด้วย นี่ก็น่าจะช่วยได้นะคะ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกาย เมื่อเขาอาเจียนออกมาแล้ว เขาก็จะกลับไปกินข้าวได้ ร่างกายเขาก็จะสดชื่นขึ้นมานะคะ คลายเครียดด้วย นี่คือฉบับภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆลองอ่านแล้วก็ชมดูค่ะ ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ที่เราทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าเพื่อนต่างชาติยังไม่เคยรู้เรื่องนี้ค่ะ นี่ไงคะ บรรเทาอาการหวัด ขับเหงื่อขับลม ลดความดัน ช่วยเจริญอาหารอีกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วทีนี้เราจะดื่มยังไงจะกินยังไงนะคะ นอกจากใช้ทำอาหารแล้วเราก็ยังมาทำเป็นชาได้ ลำดับแรกก็คือเอาตะไคร้มานะคะ กะปริมาณเอา ก็ลอกเปลือกออกให้เป็นสีขาวแบบนี้ แล้วนำไปล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็นำไปต้ม ใช้เวลาต้มประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ แล้วก็มาตั้งทิ้งไว้ให้อุ่นๆนะคะ ไม่ต้องให้ร้อนมาก แนะนำให้ดื่มวันละแก้ว เพราะว่าเขาเป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็ช่วงที่ดื่ม แนะนำว่าดื่มได้ระหว่างวัน แต่ก่อนนอนเราไม่แนะนำนะคะ เพื่อนๆคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรก็ยังมีข้อห้ามอยู่นะคะ อย่างคนท้องเนี่ยนะคะ เราไม่แนะนำให้ดื่มบางทีนะคะ ดื่มไปแล้วจะทำให้เกิดการหดรัดตัวของมดลูก อาจจะเกิดอาการแท้งหรือว่าคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ แล้วก็ในผู้ป่วยโรคไตด้วยไม่ควรที่จะดื่มมาก แต่ว่าเอามาทำเป็นอาหารได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่อยากให้ทำเป็นน้ำสมุนไพรค่ะ เพื่อนๆคะอย่าลืมกดติดตามด้านล่างให้เรานะคะ สำหรับเพื่อนใหม่แล้วมาชมอีกนะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันนานๆค่ะ ค่ะ วันนี้ทองเอกขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ได้มาติดตามชมค่ะ ขอกำลังใจพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วย Subscribe ช่วยแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่สำคัญมากเลยค่ะ ขอขอบคุณแทนน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะ